ค่ะเรามาดูมีดกันเลยเนาะลูกค้าเนาะ มาเล่มที่1นะคะจะเป็น เหล็ก SUP9 นะคะ10 นิ้วนะคะสันตรงนะคะคมตรงนะคะ ด้ามพยุงนะคะ หมุดโมเสกที่โรยเชือกครบนะคะเล่มนี้สวยกาดทองเหลืองเนาะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่10 นิ้วนะคะความกว้างสุดจะอยู่ที่ 2.2 นะคะสันหนา7 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ 5.5 นิ้วนะคะเล่มนี้ไม่มีฝักนะลูกค้า เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะจุ๋มแจ้งก่อนเนาะ ถ้าเล่มไหนมีฝักจุ๋มจะโชว์พร้อมฝักเลยเด้อนะคะ สวยนะคะเดี๋ยวจุ๋มกำลังจะเอาคัตติ้งไปตัดมาอยู่นะคะ เล่มนี้นะคะ 1,190 นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะ เล่มนี้อันนี้ก็สวย นะตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ คัดตาม ลายสายพานนะคะปลายแหลมนะคะโบวี่ปลายแหลมนะคะ ด้ามพยุงนะคะ ไม่มีกาบนะตัวนี้ ด้ามพยุงนะคะหมุดโมเสกที่โรยเชือกครบ นะคะ บางจุดจะเบิ่งความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ยาวสุดจะอยู่ที่11 นิ้วนะคะ กว้างสุดจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ 2.1 2.2 2.1 สันหนานะคะสันหนา5 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.5 นะคะถ้าประมาณ5 มิลถือว่าใช้งานพอดีบ่เมื่อยมือนะลูกค้าแต่เข้าใจบางลูกค้าบางท่านอยากได้แบบสันหนาๆแต่ว่ามันสิเมื่อยได้ <laughs> แล้วแต่ความชอบเนาะ เล่มที่2นะคะ 1,290 นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะ มาเล่มที่3ปุ๊บอันนี้จะเป็นมาเชเต้นะคะ มาเชเต้ทิ้งผิวไฟนะคะ มาเชเต้ทิ้งผิวไฟนะคะ จะเป็นคมหลอกตรงนี้มุมนิดนึงนะ คะตรงนี้จะเป็นคมหลอก นะคะคมหลอกนิดนึงนะคะ ด้ามพยุงนะคะรังผึ้งนะคะหมุดโมเสกที่โรยเชือกครบนะคะ มาเชเต้นะคะเหล็กแหนบนะคะทิ้งผิวไฟ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะช่วยมันตามสูตรของช่างนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 8.5 นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ 2.2 นะคะสันหนา 6 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว5 นิ้วนะคะ เท่าไหร่นะ เดี๋ยว <laughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวจะบอก จ้ะ นะคะ ไม่มีฝักนะคะเล่มนี้ นะ 1,190 นะคะ สวย นะคะ เล่มนี้ทีนี้จะเป็นโบวี่นะคะ โบวี่นะคะเป็นลายเจียจุดนะคะ ด้ามพยุงนะคะหมดมูเสกที่เราเชือกครบ มันมาขัดเงา แต่ว่าเวลาเช็ดจะดีมันจะเงากว่านี้นะคะลูกค้าอันนี้คมหลอกนะคะคมหลอกเหล็ก SUP9 นะคะ เหล็กแหนบเหล็ก SUP9 ก็คือเหล็กแหนบที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ด้ามพยุงนะคะโมเสส2จุดเนาะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่7นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่1.9 สันหนา7มิลนะคะด้ามยาวนะคะด้ามยาว5นิ้วนะคะ ราคาแต่ละ เล่มมันสิบ่คือกันเพราะว่าแล้วแต่งานนะคะลูกค้า ไม่มีฝักนะคะเล่มนี้เฉพาะมีดนะคะ1,290ค่ะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะ มาตัวนี้ไอ้ ปังต่อเนาะ เหล็กแหนบนะคะ ขัดเงากระจกนะคะ จุเอาเชือกมาใส่ให้มันกระชับแต่ถ้าคนบ่มักก็เอาออกได้เด้อ ขัดเงาวิงวิงเลยอันนี้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่8นิ้วนะคะความกว้างนะคะ 3.2 นะคะสันหนา5มิลนะคะด้ามยาวเนาะ ด้ามยาว 4.8 นะคะ อันนี้ก็บ่มีฟักเนอะ เหล็กแหนบนะคะ ย้ำนะคะเหล็กแหนบขึ้นสนิมหมดเด้อ แต่ว่าถ้าพับถ้ามันคัดเงาแบบนี้ค่ะมันสิขึ้นสาแน่แต่ว่าขึ้นนะลูกค้า ผมแจ้งไว้ก่อนนะขึ้นเด้อ นะคะ อันบ่แพงบ่ต้านสนิมกับแพงโพดอันต้านสนิมนะคะ เอาตัวนี้จุกมาขายให้ได้890อะ รวมส่งไปทางเพิ่ม100มาตัวนี้คือกันมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหล็กแหนบนะคะทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามพยุงนะคะ ด้ามพยุงนะคะ ให้เบิ่งก่อน ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่3นิ้วนะคะสันหนา 5.5 นะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว5นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นด้ามพยุงไม่มีฝักนะ มันต่างกันตรงที่ตัวนั้นนะขัดเงาตัวนี้บริขัดเงาอาจุให้ราคาเดียวกันอ่ะ890นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะสินค้ามีประกันทั้งหมด17วันนะคะลูกค้า นะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มสวัสดีค่ะบ๊ายบาย